ห่างหายกันไปนานนะครับ ในที่สุดสมุด Planner ของ Mission to the Moon ก็กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับ ใครที่ติดตามกันมาเป็นประจำก็จะรู้ว่าในแต่ละปีเนี่ยคอนเซปต์ของ Planner จะไม่ซ้ำกันเลยนะครับ โดยเฉพาะในยุคที่เต็มไปด้วยกระแสการแข่งขันและการเปรียบเทียบกับคนอื่นเนี่ยนะครับ เราก็บางทีจะเหนื่อยล้าแล้วก็หมดพลังไปกับการวิ่งตามความคาดหวังของสังคม จนลืมฟังเสียงของหัวใจตัวเองนะครับ ซึ่งนี่เป็นเสียงที่สำคัญที่สุดด้วยนะครับ ซึ่งเป็นที่มาครับของ Innergy Planner สองพันยี่สิบหก นะครับ Planner ที่จะช่วยคุณได้มีพื้นที่เล็กๆ ไว้หันกลับมาฟังเสียงหัวใจของตัวเอง เพื่อเชื่อมโยงกับตัวเองสำรวจสิ่งที่เราต้องการอย่างแท้จริง และเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง ตามคอนเซปต์ที่ว่า Where your mind, goals and soul meet นะครับพื้นที่ที่ประสานความคิดชีวิตและเป้าหมายนะครับเพิ่มเติมพลังจากภายในสู่ภายนอกนั่นเอง ต้องบอกว่า Innergy Planner ของปีนี้นะครับก็เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งที่ผมและทีมงานเนี่ยได้ลองอะไรใหม่ๆนะครับเราได้เก็บคำแนะนำจากผู้ใช้ Planner ของเรามาตลอดหลายปีนะครับเพื่อมาพัฒนา Planner ให้ตอบโจทย์การใช้งานของทุกคนมากขึ้น ทั้งสีใหม่ ฟังก์ชันใหม่ วัสดุแบบใหม่ด้วยนะครับ โดย Mission to the Moon Innergy Planner ในปีนี้มีทั้งหมด ห้า สี ห้า สไตล์ด้วยกันนะครับ คือสี Midnight Blue สี Sweet Plum สี Soft Beige สี Blazing Red นะครับ และ Limited Edition ที่ทางเราได้collab กับศิลปินไทยชื่อดังอย่าง Benzilla นะครับ ซึ่งคุณเบนซิล่าเนี่ยก็มาทำ Benzilla Limited Edition ที่มาพร้อมคาแรคเตอร์น่ารักมากๆนะฮะก็ต้องบอกว่าทุกอันเนี่ยจำนวนจำกัดสุดๆเลยนะครับ ต้องบอกก่อนว่าก่อนจะไปเนี่ยเข้าถึงฟังก์ชันนะครับ ผมอยากจะบอกว่าผมเนี่ยตั้งแต่เรารู้สึกว่ามัน overload กับความเยอะของหลาย ๆ อย่างโซเชียลมีเดียต่างๆนานาเนี่ยผมก็เลยใช้เวลาแทบทุกวันนะฮะในการอยู่กับสมุดเนี่ยวันหนึ่งเป็นครึ่งชั่วโมงนะค่อยๆเขียนค่อยๆคิดนะครับแล้วรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยกลับมามีพลังมีการโฟกัสที่ดีขึ้นนะฮะกลับมาที่ฟังก์ชันของเรานะครับ อีกหนึ่งความแปลกใหม่ใน Planner ปีนี้ก็คือฟังก์ชันใหม่ๆนะครับที่มีการจัดให้มันซับซ้อนน้อยลงนะครับใช้งานง่ายขึ้นไม่ต้องพลิกไปพลิกมา หรือว่าคั่นหลายหน้าให้สับสนนะครับแถมยังเป็นฟังก์ชันที่ออกแบบมาเพื่อให้ทุกคนได้เชื่อมโยงกับตัวเองอย่างลึกซึ้งอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูทุกฟังก์ชันเลยนะครับ Part ที่หนึ่งนะครับ Guide to your inner journey นะครับก่อนจะเริ่มใช้งาน Planner หน้านี้เนี่ยจะชวนคุณละสมองจากความวุ่นวาย แล้วค่อยๆ มาสำรวจตัวเองด้วยคำแนะนำเล็กๆ ที่เราอยากจะส่งต่อกำลังใจให้กับทุกคน สองพันยี่สิบหก Calendar นะครับ อันนี้ชวนมองภาพรวมทั้งปีในปีเดียวนะครับ เป็นฟังก์ชันปฏิทินของปี สองพันยี่สิบหก ที่จะช่วยคุณเห็นวันหยุดและวันทำงานนะครับทำให้จัดลำดับความสำคัญได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ Before we begin นะครับ หน้าพิเศษนี้จะพาคุณมองย้อนไปในปีที่ผ่านมา ผ่านคำถามที่ชวนให้คิดถึงช่วงเวลาแห่งความสุข หรือบทเรียนชีวิตก่อนก้าวเข้าสู่ปีใหม่ด้วยเป้าหมายที่เป็นตัวคุณจริงๆนะครับ ซึ่งเป็นฟังก์ชัน Signature ของ Planner เราในทุกๆ ปีเลยก็ว่าได้ครับ สองพันยี่สิบหก Inner Chart นะครับนี่เป็นฟังก์ชันใหม่ที่เราเพิ่งนำมาใส่ไว้ใน Planner ปีนี้นะครับ Inner Chart ของ Innergy Planner เนี่ยนะครับได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Mandala Chart หรือเครื่องมือที่ช่วยจัดระเบียบความคิดและพิชิตเป้าหมายนะครับ Mandala Chart เป็น ตัวช่วยพัฒนาตัวเองที่ต่อยอดมาจากแนวคิดพระพุทธศาสนาแบบญี่ปุ่น ก่อนจะกลายเป็นที่รู้จักนะครับเมื่อโอทานิโซเฮใช้วิธีนี้ในการฝึกฝนจนได้กลายเป็นนักเบสบอลชื่อดังมากประสบการณ์นะครับที่ผ่านมาทั้ง เอ็ม แอล บี และ ดับเบิลยู บี ซี นะครับแล้วก็เซ็นสัญญากับ Dodgers ด้วยค่าตัวที่มากที่สุดในประวัติศาสตร์โลกเลยทีเดียวนะครับหน้าตาของ Mandala Chart เนี่ยอาจจะงงนิดหน่อย แต่วิธีใช้จริงๆง่ายมากนะครับก็คือ หนึ่ง ก็คือวางเป้าหมายหลักของชีวิตไว้ตรงกลางนะครับหนึ่งช่องตรงนี้นะฮะตรงนี้นี่เราอาจจะใช้แทนเป้าหมายสูงสุดนะครับที่เราอยากได้หรือว่าภาพรวมของชีวิตที่เราอยากได้ก็ได้นะครับ สอง ล้อมรอบด้วย แปด เป้าหมายย่อยของชีวิตนะครับอันนี้รวมเป็นทั้งหมด เก้า ช่อง ตรงนี้เราสามารถแบ่งเป้าหมายย่อยเป็นหมวดหมู่ได้นะครับบางคนอาจจะแบ่งเป็นเรื่องสุขภาพการงานความสัมพันธ์การพัฒนาตัวเองอะไรแบบนี้ ซึ่งเป้าหมายย่อยเหล่านี้เนี่ยก็จะนำไปสู่เป้าหมายหลักที่อยู่ใจกลางสุดได้นะครับสามคือขยายจากแต่ละช่องออกมาเป็นอีก แปด ช่องรวมเป็น แปดสิบเอ็ด ช่องนะครับเป็นกลยุทธ์ที่ทำให้เราบรรลุเป้าหมายย่อยนะครับหรือพูดง่ายๆก็คือว่าเป้าหมายหลักที่ใหญ่ที่สุดในอยู่ตรงกลางแล้วก็ถูกย่อยออกเป็นเป้าหมายย่อย แปด หัวข้อ และถูกแตกออกเป็นกลยุทธ์หรือว่า small win อีก หกสิบสี่ หัวข้อที่ชัดเจนลงมือได้และวัดผลได้นะครับซึ่งฟังก์ชันนี้เนี่ยเราคิดมาเพื่อให้คุณเชื่อมโยงระหว่างเป้าหมายใหญ่และรายละเอียดเล็กๆรอบตัวทำให้มองเห็นตัวเองอย่างรอบด้านมากขึ้นทั้งจากภายในสู่ภายนอกครับและจากภายนอกสะท้อนกลับเข้ามาภายในด้วย สองพันยี่สิบหก Vision Board นะครับ Vision Board คือพื้นที่ให้คุณวาดฝันติดภาพหรือเขียนข้อความหรือว่าสร้างแรงบันดาลใจ สำหรับทุกมิติของชีวิตอะไรแบบนี้นะครับทั้งความฝันในหน้าที่การงานเป้าหมายส่วนตัวเป้าหมายเรื่องการเงินความสัมพันธ์และสุขภาพกายด้วยนะครับ Yearly Plan นะครับฟังก์ชัน Yearly Plan นี้ช่วยคุณกำหนดทิศทางหลักของปี สองพันยี่สิบหก ว่าปีนี้อยากโฟกัสเรื่องอะไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องสุขภาพการเงินหรือว่าด้านอื่นๆที่คุณอยากจะพัฒนาในรูปแบบของตัวคุณเองนะครับ Quarterly Goals นะครับผมเข้าใจว่าเป้าหมายเป็นเรื่องยากนะเราต้องใช้เวลานานถึงจะเห็นผลสำเร็จบางทีเราก็เหนื่อยหรือว่าลืมเป้าหมายไปมันท้อนะฮะฟังก์ชันนี้ช่วยแบ่งเป้าหมายใหญ่ๆเป็นก้าวเล็กๆที่ทำได้จริงในแต่ละไตรมาสนะครับทบทวนตัวเองและรักษาแรงใจเอาไว้ได้ตลอดทั้งปี Monthly Calendar นะครับก็ช่วยคุณเห็นเรื่องราวของชีวิตตลอดทั้งเดือนนะครับวางแผนล่วงหน้ารู้ว่าเดือนนี้ควรจะโฟกัสกับอะไรอะไรเยอะไปน้อยไปพร้อม Self Care Checklist นะครับแล้วก็ Habit Tracker ด้วยนะครับที่ช่วยคุณใส่ใจตัวเองทั้งร่างกายและจิตใจไปพร้อมๆกันนะครับ Monthly Meal Plan นะฮะนี่เป็นฟังก์ชันใหม่ที่เราอยากนำเสนอทุกคนเพราะว่าผมเชื่อว่าสุขภาพที่ดีเนี่ยเป็นรากฐานของจิตใจที่มั่นคงและความสุขด้วย Planner ปีนี้จึงมีหน้าสำหรับ Meal Plan นะครับให้คุณวางแผนอาหารในแต่ละมื้อเช้ากลางวันเย็น และใส่ใจตัวเองผ่านมื้ออาหารทุกมื้อนะครับ Daily Task เป็นฟังก์ชันที่ช่วยเราเห็นสิ่งสำคัญที่ต้องทำในแต่ละวัน ซึ่งปีนี้แตกต่างจากปีก่อนๆ เพราะว่าเราเอา Daily Task มาไว้หลัง Monthly Calendar นะครับ ทำให้คุณสามารถในวางแผนชีวิตใน หนึ่ง เดือน แล้วก็มี daily task อยู่ในหน้าถัดไปได้เลยนะครับไม่ต้องพลิกไปพลิกมาเหมือนเล่มก่อนๆด้วย Monthly Review นะครับฟังก์ชันนี้จะเหมือนกับกระจกสะท้อนให้คุณเห็นการเติบโตเล็กๆในทุกๆเดือนนะครับหลังจากผ่านเดือนหนึ่งไปเนี่ยเราจะได้ใช้เวลาสักครู่หนึ่งมาทบทวนช่วงเวลาดีๆที่เกิดขึ้น ให้คะแนนกับความรู้สึกในแต่ละด้านของชีวิต ดูสุขภาพการเงินของเราด้วยนะครับ Review your vision board นะครับเมื่อใกล้สิ้นปีก็จะถึงเวลาที่เราจะย้อนกลับมาดู vision board ที่เราเคยทำไว้ตั้งแต่ต้นปีอีกครั้งหนึ่ง ฟังก์ชันนี้ช่วยให้เราทบทวนชีวิตที่ผ่านมาในทุกด้านนะครับทั้งการงาน การเติบโตส่วนบุคคล การเงินความสัมพันธ์สุขภาพว่าอะไรที่เป็นจริงไปแล้ว อะไรที่อยากทำอยู่อะไรที่เปลี่ยนไปแบบไม่คาดคิดนะครับ This year reflection นะครับฟังก์ชันนี้ช่วยคุณเห็นภาพรวมการเดินทางที่ผ่านมาอย่างชัดเจน รวมถึงการเติบโตของตัวเองตลอดระยะเวลา หนึ่ง ปีที่ผ่านมาด้วย ผ่านบันทึกความทรงจำที่มีความสุขที่สุด หรือว่าบทเรียนที่เปลี่ยนชีวิตเรานะครับ สุดท้ายคือกระดาษจดท้ายเล่มในรูปแบบ grid rule แล้วก็ free note เป็นพื้นที่เพื่อเขียนบันทึกหรือว่าวาดรูปผ่อนคลายของคุณนะครับ ทั้งหมดนี้คือฟังก์ชันของ Mission to the Moon Innergy Planner สองพันยี่สิบหก นะครับ เป็นฟังก์ชันที่เราพัฒนามาจาก feedback ของทุกๆ คนนะครับในปีที่ผ่านมาเพื่อผลิตสมุด Planner ที่ดีที่สุดให้กับทุกคนในปีนี้นะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังได้พัฒนา Material ตามที่หลายคนได้ให้ feedback มาเหมือนกันนะครับ ตัวเล่มยังคงเป็นขนาด เอ ห้า ที่กระทัดรัดและพกพาสะดวก แต่ว่าครบทุกฟังก์ชันที่จำเป็นนะครับ ปกหนังคุณภาพดีกันละอองน้ำ Innergy Planner มาพร้อมกับริบบิ้นคั่นหน้า สอง เส้นนะครับ แล้วก็ยางรัดตัวเล่มที่ออกแบบมาไม่ให้กางออกนะครับ พร้อมช่องเสียบปากกาด้วยนะครับ ด้านในใช้กระดาษถนอมสายตาสีไอวอรี่หนา หนึ่งร้อย กรัม เขียนลื่นไม่ซึมทะลุ มีซองเก็บเอกสารท้ายเล่มด้วยนะครับ อีกทั้งยังมีของแถมสุดพิเศษนะครับ เป็นสติกเกอร์ สาม แผ่น แล้วก็โปสการ์ด หนึ่ง แผ่นให้กับผู้ใช้งานทุกคนด้วยครับ ช่วงนี้ Pre-Sale นะครับ ใครที่สนใจ Innergy Planner นะครับ ตอนนี้เรา Pre-Sale อยู่นะครับ ในราคาเล่มละ แปดร้อยเก้าสิบ บาท จากปกติ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่วน Benzilla Edition ซึ่งจำกัดมากๆเนี่ยนะครับ ในช่วง Pre-Sale เนี่ยเหลือราคาเล่มละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท จาก หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท สามารถสั่งซื้อได้นะครับทาง Shopee Mission to the Moon Official TikTok Shop mission to the moon co นะครับ และ LINE Shopping Mission to the Moon ครับ